อ่าโอเค อ่า part สองมาคะ part สอง เฮ้ย part เขียนอย่างนี้ป่ะ P A R T ถูกไหม
ถูกค่ะ
ใครเก่งภาษาอังกฤษบอกหน่อย เอ๊ะเพราะห้องนี้มันห้องสายภาษาเนาะไม่ได้ไม่ได้เรา เดี๋ยวเขียนภาษาอังกฤษผิดนายเด็ก อ่ะน้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็เป็นอ่าสารเคมีชนิดหนึ่งนะคะ ถือว่าเป็นสารเคมีชนิดหนึ่งเหมือนกัน ที่ช่วยในเรื่องของการถนอมอาหารนะคะ โดยที่น้ำตาลที่มีความเข้มข้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นถ้าพ่อแม่เราอย่างเงี้ยจะเชื่อมจะอ่าอะไรกับอาหารนะคะ ก็จะใช้ความเข้มข้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมากกว่า ห้าสิบ อ่ะ ก็คือจะมีความหวานมากๆอะนะ ก็จะยับยั้งนะ สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ได้ จำไว้เสมอจุลินทรีย์ชอบเจริญเติบโตในสภาวะที่เป็นกลางๆ อากาศต้องเป็นอากาศที่ไม่ร้อนมาก ไม่หนาวมาก อากาศแบบอุณหภูมิประเทศไทยอย่างเงี้ย จุลินทรีย์ชอบชอบนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์ไม่ชอบความเป็นกรดมาก ไม่ชอบความ เค็มจัดนะคะ หวานจัดจุลินทรีย์เขาก็ไม่ชอบ เพราะฉะนั้นการใช้น้ำตาลนะคะ ในการแปรรูปอาหารก็เป็นการที่ ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์เหมือนกัน อย่างเช่นถ้าเราเอา น้ำตาลของเราเนี่ย ไปทำไมคะ เชื่อมอะไรดี เชื่อมผลไม้อะไรแบบนี้ใช่ไหมสมมติเชื่อมเชื่อมเชื่อมสตรอเบอรี่นะทำเป็นแบบสตรอเบอรี่กวนอย่างเงี้ยใส่น้ำตาลเข้าไป สตรอเบอรี่กวนก็สามารถทำไมอยู่ได้เป็น เดือนๆใช่ไหมคะ ยิ่งแช่ตู้เย็นยิ่งอยู่ได้นานใหญ่เลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมติเอาสตรอเบอรี่มาสดๆแล้วไม่กินไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ตั้งทิ้งไว้สักแป๊บเดี๋ยวก็เน่านะคะ สองสามวันแล้วก็เริ่มเน่าเริ่มมีกลิ่นแล้ว แต่ถ้าเราเอาไปเชื่อมซะอยู่ได้เป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์นะคะ ยิ่งเอาไปแช่ตู้เย็นโอ้โหอยู่ได้เป็นเดือนนะคะ ยิ่งยาวนานเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการที่ใช้น้ำตาลเนี่ยในการเอ่อเขาเรียกอะไรอะ ลดปริมาณน้ำในอาหารนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันก็จะเข้าไปแทนที่ปริมาณน้ำที่อยู่ในอาหาร มันก็ทำให้จุลินทรีย์เนี่ยเติบโตได้ยาก และอีกอย่างหนึ่งสภาวะ อาหารเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสภาวะที่ปกตินึกภาพออกไหมคือปกติคือสตรอเบอรี่มันก็ต้องแบบออกแนวแบบเปรี้ยวๆอมหวานๆหน่อยๆถ้าหวานจัดเลยจุลินทรีย์ก็ไม่ชอบนะคะ ต่อมากรดนะคะ ก็คือกรดมีรสชาติก็คือให้รสเปรี้ยวนะคะ กรดนี่ก็ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นกรดในอาหารก็คือพวกกรดแลคติกก็คือกรดที่ทำให้นมมันเปรี้ยวใช่ไหมกรด ซิตริกก็คือกรดน้ำส้มนะคะ กรดแอซิติกก็คือกรดน้ำส้มเหมือนกันนะคะสองตัวนี้นะคะ อ่ากรดน้ำส้ม มักเจอในอาหารพวกหมักดองนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกผักดองผลไม้ดองพวกเนี้ยเช่นมะม่วงดองอ่ะถ้าเอามะม่วงมาไว้ธรรมดาธรรมดาโดยที่เราไม่ได้กินแล้วก็ตั้งทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็เน่าถ้าเอามะม่วงมาดองซะโอ้โหอยู่ได้เป็นอาทิตย์อยู่ได้เป็นเดือนค่ะนะคะอืมแต่ถ้าสมมติหมักนานเกินไปมันอาจจะมีความเปรี้ยวที่แบบเปรี้ยวเกินเบอร์นะคะอืม แต่ปกติแล้วเวลาชาวบ้านเราจะหมักอะชาวบ้านเราก็จะเอาแค่ น้ำใช่ไหมแล้วก็ใส่กับเกลือแล้วก็เอาผลไม้หรือผักอะไรเงี้ยใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาให้สนิท อันนี้คือชาวบ้านทำแต่ถ้าอุตสาหกรรมทำเนี่ยอุตสาหกรรมเขาไม่มารอให้แบบมันมัน ใช้เกลือใช้อะไรจนหมักแบบนานหรอกอุตสาหกรรมเขาต้องการความไวเขาก็ใช้กรดเลยในการหมักนะคะเพื่อให้อาหารนั้นมีความเปรี้ยวนะคะอืมก็คือจะใช้เวลาสั้นกว่าการหมักเองตามธรรมชาตินะคะ อันนี้คือกระบวนการทางอุตสาหกรรมนะอุตสาหกรรมเขาก็จะเลือกใช้พวกกรดเนี่ยใส่เข้าไปในอาหารเลยนะคะ ต่อไปสารกันเสียนะคะสารกันเสียก็คือเป็นสารที่ ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ เห็นคำว่าช่วยยับยั้งไหมคำว่ายับยั้งก็คือแบบ ห้ามไว้ยับยั้งไม่ให้แบบเกิดขึ้นมาแต่ไม่ได้ฆ่านะคะไม่ได้ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ถ้าจะฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ก็คือการฉายรังสีการ sterilize นะคะอันนั้นก็คือฆ่าเชื้อนะคะเออการพาสเจอไรซ์อย่างเงี้ยเออปลอดเชื้อแต่ถ้าพวกสารกันเสียเนี่ยยับยั้งนะก็คือแบบไม่ให้มันเกิดขึ้นเร็วนะคะชะลอการเน่าเสียนะคะ สารกันเสียก็คือมักใช้ร่วมกับการถนอมอาหารวิธีอื่นๆอย่างเช่น อ่ะพูดง่ายๆการเชื่อมสมมุติการเชื่อมสมมติเอาสตรอเบอรี่มาทำเป็นสตรอเบอรี่กวนเอามาเชื่อมมาทำเป็นสตรอเบอรี่กวนอย่างเงี้ย ถ้าโรงงานอุตสาหกรรมทำโรงงานอุตสาหกรรมใส่สารกันเสียด้วยแน่นอนใช่ไหมคะเออเพราะฉะนั้นสารกันเสียนี่คือมันไม่ได้แบบใส่เข้าไปในอาหารได้เลยแต่มันจะใส่ตอนที่แบบ อาหารนั้นมีการแปรรูปไปเป็นอย่างอื่นแล้วแล้วมันก็ เอาสารตัวเนี้ยมาใส่เพิ่มเข้าไปอีกนะคะเพิ่มเพื่อเพิ่มอายุของอาหารเข้าไปอีกนะคะ สารกันเสีย อืมไลน์โรงเรียนเด้งอีกแล้วจ้างานมาอีกแล้วจ้ะอืม อ่ะสารสารกันเสียนะคะชนิดอะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ซัลเฟอร์ไดออกไซด์แล้วก็พวกซัลไฟต์พวกนี้นะคะเป็นสารหลักๆที่นิยมใช้กันนะคะ ยับยั้งการเจริญของพวกยีสต์แล้วก็พวกรานะคะที่ทำให้เกิด เน่าเสียขึ้นนะคะจำกัดการใช้ก็คือตามกฎเขาเรียกอะไรกระบวนการอุตสาหกรรมนะอย.องค์การอาหารและยาเนี่ยเขาก็มีกฎเกณฑ์ว่าใส่สารกันเสียได้ไม่เกินห้าร้อย พี พี เอ็ม นะคะอืม ก็คือถ้าใส่มากกว่านี้มันก็อาจจะ เขาเรียกอะไรไม่ผ่านอย.อ่ะอ่าใส่ประมาณห้าร้อย พี พี เอ็ม นะคะคือกลไกการยับยั้งหรือการกำจัด ออกซิเจนการสร้างสภาวะกรดนะคะก็คือไม่ให้อาหารของเราเนี่ยมันสร้างสภาวะกรดขึ้นมาเอ่อไม่ให้อาหารของเราเนี่ยมันเปรี้ยวขึ้นมานะคะ ไม่ไม่ใช้ในอาหารสดเช่นผักและผลไม้อย่างเงี้ยไม่ใช้นะคะเราจะไม่นิยมใส่ในเราจะไม่นิยมใส่สารกันเสียเข้าไปในผักและผลไม้สดนะคะอืม หรือถ้ามีก็มีไม่เกินสิบ สิบอ่า พี พี เอ็ม ก็คือ ปลอดนะคะอันนี้หน่วยของปลอดนะคะ ยับยั้งการเกิดสีน้ำตาลด้วยนะคะสารกันเสียนะคะยับยั้งการเกิดออกซิเดชันการเกิดสีน้ำตาลด้วยนะคะนี่คือการทำงานของสารกันเสียพูดง่ายๆไม่ให้เสียไม่ให้เน่าแล้วก็ไม่ให้เกิดราขึ้นไม่ให้มียีสต์เข้ามากินนะคะไม่ให้เกิดสีของน้ำตาลไม่ให้เกิดการอ่า เขาเรียกอะไรอะ ออกซิเดชันนะคะอันนี้คือหน้าที่ของสารกันเสียนะคะซึ่งสารกันเสียที่โรงงานอุตสาหกรรมนิยมใช้ทั่วไปนะคะอาจารย์จะออกสอบนะคะก็คือพวกซัลไฟไดออกไซด์นะคะหรือพวก ไอซัลเฟอร์ไดออกไซด์หรือพวกซัลไฟต์นะคะมีสองตัวนะคะ ต่อมาไนไตรท์ไนเตรตนะคะไนไตรท์ไนเตรตเนี่ยก็เป็น สารเคมีนะคะที่ใช้ในกระบวนการหมักนะคะอืมพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะก็จะได้แหนมมาอย่างนี้นะคะได้ไส้กรอกมา ของการหมักก็คือเพื่อให้ได้รสได้กลิ่นที่มัน หลากหลายมากขึ้นใช่ไหมคะรักษาสีของผลิตภัณฑ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อเพื่อไม่ให้อาหารของเราเนี่ยเน่านะคะ ข้อดีของการใช้ไนไทรต์และไนเตรตนะคะในการถนอมอาหารก็คือแน่นอนช่วยทำให้อาหารของเรามันมีความหลากหลายมากขึ้นนะคะรสชาติของอาหารก็ดีขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยยืดอายุของอาหารออกไปอันนี้คือข้อดี แต่ข้อเสียก็คือเป็นสารก่อมะเร็งค่ะ กินพวกนี้มากไม่ดีนะคะกินพวกแหนมพวกอ่าไส้กรอกอะไรเงี้ยมากๆเนี่ยไม่ดีนะคะเพราะว่าพวกไนไทรต์ไนเตรตเนี่ยเป็นสารก่อมะเร็งนะคะสามารถใส่ไนไทรต์ไนเตรตได้นะคะแต่ไม่ควรใส่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมนะคะต่อหนึ่งกิโล คือให้ใช้แค่นิดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเลือกซื้อของเนี่ยเราต้องดูด้วยนะว่ามัน มันเชื่อถือได้ไหมนะคะกินไปแล้วจะเป็นอันตรายต่อร่างกายหรือเปล่า ต่อไปกรดอินทรีย์และเอเทอร์ พวกนี้ก็คือเป็นสารนะคะ เป็นสารเคมีที่นิยมใส่เข้าไป เป็นสารกันเสียประเภทหนึ่งนะคะ ที่นิยมใส่เข้าไปในพวกแบบเนยแข็งอ่ะ พวกขนมปังนะคะ อ่า เบนโซอิก เบนโซเอต พวกนี้นะคะ เป็นสารกันเสียประเภทหนึ่งที่นิยมใส่เข้าไป เพื่อไม่ให้พวกอาหารของเราเนี่ยมันเน่าเสียนะคะ ต่อไปสารปฏิชีวนะ antibiotics นะคะ หรือ biotic นั่นเอง สารปฏิชีวนะก็คือ สารที่เชื้อจุลินทรีย์สร้างขึ้นนะคะ สามารถนำมาใช้เป็นยารักษาโรคได้ด้วยนะคะ ซึ่งสารปฏิชีวนะที่นิยมใช้ในอาหารมีอยู่สองตัวหลักๆนะคะ สองสามตัวเลยนะคะ ถ้าเป็นพวกอาหารสดก็คือนี่ค่ะ เตตาไซเลน อ่า เตตา ไซคิเนสนะคะ อ่านก็ต้องค่อยๆสะกดนะคะ ไซคิเนสนะคะ อ่า อันนี้คือเป็นสารปฏิชีวนะที่นิยมใช้กับอาหารสดนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นพวกอาหารแปรรูปนะคะ เราจะใส่พวก ไนซินเข้าไปนะคะ อ่า พวกไทโรซินอย่างนี้เข้าไป อันนี้ก็คือแต่หลักๆก็คือเนี่ยเขายกตัวอย่างมาอีกสองตัวเห็นปะ ก็คือเป็นพวกเตตาไซ เตตา ไซคิเนสนะคะ สองตัวนี้ก็คือเป็นพวกยับยั้งแบคทีเรีย แล้วก็ยับยั้งการสร้างโปรตีนนะคะ ก็คือนิยมเอามาใส่ในพวกอาหารสดนะคะ ตัวแรก แต่ถ้าเป็นพวกไนซินนะคะ ไนซินก็คือ ใส่ในพวกอาหารที่แปรรูปนะคะ ที่แบบสามารถผลิตกรดแลคติกได้อะไรพวกนี้ก็คือจะใส่พวกไนซินเข้าไป สารกันหืนเห็นไหมคะ สารกันหืนก็คือ antioxidant นะคะ สารกันหืนก็ใส่เข้าไปเพื่อป้องกัน การเปลี่ยนกลิ่น การเปลี่ยนรสชาติของอาหารนะคะ ป้องกันการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันของอาหารที่มีไขมันอยู่ คือสารกันหืนเนี่ยส่วนใหญ่จะนิยมใส่ในอาหารที่มีไขมันที่อาจารย์บอกไว้ เพราะว่า ระยะเวลาผ่านไปนานๆเข้านานๆเข้าเนี่ยอาหารมันจะเริ่มทำไมคะ อาหารที่มีไขมันมันจะเริ่มมีกลิ่นเหม็นหืนขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่สารกันหืนเข้าไปนะคะ หน้าที่ของสารกันหืนคือยับยั้งการเกิดอนุมูลอิสระ เพราะว่าถ้ามันเกิดอนุมูลอิสระขึ้นมา มันก็ทำให้มีกลิ่นเหม็นหืนได้นะคะ สารที่นิยมใช้ในสารสารกันหืนที่นิยมใช้ก็คือเป็นพวก ที บี เอช คิว นะคะ อันนี้จะอยู่ในน้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชของเราก็จะมีการเติมสารตัวนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็มีสารอื่นๆอีกมากมายนะคะ พวก บี เอช ที บี เอ เอช นะคะ พวกนี้ก็คือนิยมใส่ในอาหารประเภทที่มีไขมันอยู่ แต่ถ้าเป็นน้ำมันพืชเนี่ยใส่ตัวนี้ ออกสอบนะคะ มีข้อสอบเก่าอยู่จะชอบออกตัวนี้นะคะ ต่อมา emulsifier ก็คือสารให้ความคงตัวนะคะ ก็คือรักษาคุณสมบัติทางกายภาพนะคะ ของอาหารนะคะ ไม่ให้มันเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า ไม่ให้มันมีความเหลวมากเกินไปหรือ หรือคือให้มันรักษาสภาพให้มันคงตัวนะคะ อันนี้คือไม่มี emulsifier น้ำกับน้ำมันพอเขย่ากันปุ๊บปุ๊บเป็นแบบนี้ ถ้าทิ้งไว้มันก็จะแยกชั้น แต่ถ้าใส่สาร emulsifier เข้าไป มันก็สามารถที่จะผสมกันได้นะคะ คือป้องกันการแยกชั้น emulsifier ปกติอาจารย์ไม่ค่อยออกสอบอ่ะ ก็จบในเรื่องของสรุปการเรียนครั้งที่สี่นะคะ คือการหมักการใช้สารเคมี ใช้เกลือใช้น้ำตาลใช้กรดสารกันเสียสารกันหืนนะคะ สารให้ความคงตัว พวกนี้นะคะก็คืออ่าสรุปการเรียนในครั้งที่สี่ของเรา ซึ่งต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะคะ อาจารย์ใจดี อาจารย์ไม่แจกใบงานนะคะ แต่อาจารย์จะให้นักเรียนไปตามงานเก่านะคะ สิบโมงยี่สิบสองแล้ว อ่ะ อ่ะไม่ใช่ อาจารย์จะให้นักเรียนไปตามงานเก่า ที่ใครที่ยังไม่ครบเนี่ย ว่างๆเนี่ยโบโบเนี่ยไปตามให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทยอยส่งมา แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจารย์จะบอกอีกทีนึงว่าอาจารย์จะสอบหรือไม่ ถ้าสอบก็คือจะสอบเนี่ยเรื่องนี้แหละ เรื่องการถนอมอาหารตั้งแต่แรกเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องเรื่องยุคของการถนอมอาหารเลยมาจนถึงครั้งเนี้ย เรื่องสารกันหืนเลยนะคะ อ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ แต่ลืม record ด้วยเป็นไงล่ะ อ๋อ record สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ต้องไปสอนม ห้าทับสองต่อแล้วนะคะ อ่า เลยลูก